ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peggie Kitcat วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นกับน้องนั่นเอง คนที่อยู่ข้างๆที่เป็นผู้ชายนะคะ ทุกคนที่มีเออยิ้มนะคะ ก็คือน้องเราเองนะคะ แล้วก็เออ ข้างๆนี่คือยูนิแล้วคนนี้ก็คือใครนะเดี๋ยวก่อน โลติกใครก็ไม่รู้ <laughs> งั้นก็เดี๋ยวเรา
เจ๊เรนโบว์
อุ๊ยเอองั้นเดี๋ยวไปกัน อันนี้เบลมาเล่นเองนะบุ๊กไม่อยู่เนาะเดี๋ยวบุ๊กไปไหนไม่รู้ไปกิน เค เอฟ ซี งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันไปเลยลุย เบลตามมาเบลตามมา เสียงดังๆข้างๆคือเบลนะทุกคน อันนี้เดินเลยเบลเดินเลย เดินไปได้เลย โอเคมา ทุกคนมาเร็ว เรารออยู่นะ ขึ้นมาเร็ว
เจ๊เจ๊เจ๊โบไปเจ๊โบไปก่อนเจ๊เจ๊แล้ว
โอเคสงสัยสงสัยเขานำเราไปแล้วเนาะ เราก็ไม่ทันเห็นนะเมื่อกี้เราคิดว่าอยู่ข้างล่างไป ไปกัน ใช้ชิปล็อกเลยวันนะทุกคน
เดินไปอันไหน
อันซ้ายอันซ้าย ไปเบลไปเร็ว เจ๊ไม่รอเบลแล้วนะ บูมไปเล่นก็เกินมาดิ อ่าเบลไปเลย เห็นไหมอยู่นี้เขาตามไปแล้วเนี่ยนะ
บอกบุว่าให้ต้องโกนะ
อ้าวยูนี้ตกไปแล้วอะทุกคน
บอกแล้ว
ปึ๊บอ้าวมันได้แค่นี้สูงแค่นี้ ปึ๊บไปเบลมาเร็ว ยูนี้ตกไปแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็ได้
งั้นเดี๋ยว
โอเคนะคะ ทุกคนก็คือตอนนี้ยูนี้ยังไม่มาเลยอ่ะก็เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวคลิปเราจะยาวนะคะ แป๊บนึงนะคะ ทุกคนคือตอนนี้บุ๊กพูดมากนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะฆ่าบุ๊กกลับนะคะ ทุกคน เอ้ยบุ๊กหยุดมาเสียงดัง อุ้ยบุ๊กน้องเป็นไรเปล่า บูมตกเตียงอะทุกคนบุ๊กอะเมื่อกี้นิสัยไม่ดีอะไปผลักน้อง
บุเจเจอยู่ไหน
อยู่ข้างบนแล้วเนี่ยมาเร็ว
เคมาแล้ว
เล่นดีๆนะเบลอย่าอย่าตกนะเดี๋ยวเจ๊ไม่รอแล้วนะเกไป
มึงไม่อยากตกอ่ะ แต่หนูกลัว
ก็ไปดีๆ
โอ้โหตกใจหมดเลย ไม่รู้อันนี้เลือดลดไม่หลุด
โอเคอ้าว เอ้ยทุกคนบุ๊กตาย
เวล
เออเบลตายพูดผิด สวัสดีเขาหน่อย
สวัสดีค่ะ
โอเค <laughs> น้องเสียงน้องเราเอง
ขอด้วย
แบบนั้น ทุกคนคือตอนนี้เบลก็ยังไม่มา เดี๋ยวเราตัดต่อนะคะทุกคน
รู้ว่าตอนนี้นะคะเบลอะเขาเบลอะเขาชักช้ามากแล้วเขาเป็นเด็กด้วยนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเฉยวันนี้นั้นจะมาเล่าเรื่องราว
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนบุ๊กมันพูดฉ่อยอีกแล้ว งั้นร้องเพลงฉ่อยให้ทุกคนฟังดีกว่ารอเบลมา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเฉยวันนี้นั้นจะมาเล่าเรื่องราวเขาก็มีความโชคดีก็มา สนุกสนานเฮฮากับห้องสามทับสาม น้องๆปหนึ่งปสองเข้ามาจับจองลองฟังก็เข้าใจง่ายยังจะไม่พูดให้มันเสียเวลาไม่ต้องโกรธเฉยจัดเริ่มแล้วนะเอชา
จะจำไม่ได้จิ
ได้แม่ เอิงเงยชาเอิงเงย
ดับ ไม่
เอิงเงยชอเอิงเงย วันนี้ฉันถูกหวย กลายเป็นคนรวยเลยไปกินก๋วยเตี๋ยวได้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยที่กระบี่เอามากินดูสิ เดินทางไม่ไกลพอกลับบ้านสอบก็ผ่าน เดินไปเจอห่านแล้วก็เจอไก่ วันนี้สนุกทุกอย่างก็เลยกลับบ้าน อย่างสบายใจเอชา เอชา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 น้อยแม่ เอิงเงยชาเอิงเงย
พอแล้วพอแล้วโอเคค่ะทุกคนเบลก็มาแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
แม่แม่สวยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อนะ
บูมเงียบ
ไปกันต่อทุกคนบายลุยไปเบลนำไปละ
ๆไปนำไปแล้วเบลนำเลยเบลนำเลย
อันนี้เดินไปได้นะคะทุกคนไป
มันแค่เป็นกระจกหลอกคน
อุ้ยเมื่อกี้ลืมกระโดดอะเบลตรงนี้ห้ามตก
เบลตก
แล้วตกตกลงมาที่ด่านก้อนเมฆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกอุ้ย
เจ๊เจ๊
ว้า ตกอ้าว
ตกสุดหรือเปล่า
เออตกสุดแล้วไปแล้วไปบูม
โอ้โห
บอกให้หยุด
งั้นรอเจ๊เจ๊ก่อนก็แล้วกัน
ทุกคนบูมเขาชอบแบบทำเสียงดังอะ แบบทุกคนเบลมารออย่าเล่นได้ไหม โอเคไป
เจ๊เจ๊อยู่ตรงนี้ เจ๊เจ๊
รอเจ๊กัน
reset เลย
ให้หน่อยทีทุกคน เอ้ยต่อยแล้วเบลไม่ต้อง reset เบลไม่ต้อง reset เดี๋ยวเจ๊ขึ้นไปหา
เจ๊เจ๊ใช้ shift lock เหรอ
เอานี้ว่างลงไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูด้านบนก่อน
ไป
เยอะ
ไว้ไว้ขึ้นไม่ได้
งั้นเบลนำไปก่อนเลยก็ได้จะเทียบจะเทียบเขาเขาเร็วนะ ถ้าเขาถึงเบลแล้วเนี่ยเขาชนะเลยนะเนี่ย
ความจริงให้น้องไปก่อนก็ได้นะความจริงแต่ว่าห้ามไปเยอะไปได้แค่นิดเดียว
ลงไปแค่ผ่านด่านนี้ก่อน
นะได้ งั้นเดี๋ยวเราไปกันทุกคน
โอ้โห
น้องเราแบบไม่ได้มานานเลย ไปทุกคน
อย่าเบียดสิเดี๋ยวก็ งั้นมาเหยียบตรงนี้ก่อน
เออวิทุกคนตกอีกแล้วอ่ะ
ตอนนี้คะเจ๊ไหมเจ๊เจ๊เป็กกี้นะคะกำลังตกเหวค่ะ
โอ้โหตกสุดเลยเหรอ
เขานะคะ จะต้องตกขึ้นมาแล้วขึ้นไปใหม่นะคะ
เออ
โอ้โห
เอ้ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะทุกคน
เริ่มกันเลย
อ่าทุกคนอันนี้บุ๊กเล่นแทนนะขี้เกียจเล่นแหละ
เขาไม่ได้ขี้เกียจนะครับแต่ว่าคือว่าเขาเขาหล่นนะคะ
เขาก็เลยขี้เกียจเล่นค่ะ
เขาเขา เขาไม่ได้ขี้เกียจนะครับ
เขาก็เลย
เขาแค่หล่นแล้วเขาก็
เขาก็เลยไม่อยากเล่นเลยค่ะ
เขาหงุดหงิดแล้วเขาก็เลยให้ผมเล่นแทนนะครับผมเก่งกว่าเจเจนะครับ
อย่าไปทำให้เลือด
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เจเจเขาห่วยแตกเป็นบ้าแล้วครับไม่รู้เขาเป็นอะไร
โอ๊ยฉันไม่ได้หอยแตก
ก็ได้ค่ะพี่
การเบลตกแล้ว
ผมก็ไม่ได้
ทุกคนคะกลายเป็นหนูคนเบล คนสวยของคะ
หนูเบลก็สวยนะคะก็ได้ตกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ผมยังไม่ได้ตก
เบลตกแล้วสถิติใหม่เบลตกแล้ว
นี่ไง จีเจ้
แกไปแล้วบ๊ายบายเบล
ตามกันมาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เจ๊
และก่อน
ก็ก็
จะเยอะขาด
ให้เจ๊เจ๊
อ้าฉันตกแล้ว
อุ๊บสิว ว้า ตกเหมือนเจ๊เจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบุ๊กเอามาให้เจ้หน่อย โอเคทุกคนก็คือเราตกเยอะเกินไปเราก็เลยหัวเราะเดี๋ยวเรามาจบคลิปกัน
คลิปจบแล้วเหรอ
เออขี้เกียจทำต่อแหละ
เออเวลาหมด
เดี๋ยวไปเล่นคลิปใหม่กันดิ
มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ วิทุกคนดาวตรงนี้สวยอ่ะ โอ้ยทุกคน นี่ทุกคนเห็นอะไรปะ มันไดล่องหน ขี้โกงได้นะเนี่ย
ขึ้นมาเร็วตรงขึ้นมาเร็ว มาบุ๊กมองเห็นเบล
หยุด
อ่าทุกคนตอนนี้เดี๋ยวรอให้บุ๊กขึ้นมานี่ทุกคนอ่ะความลับความลับนี้อึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย วิทุกคนเราสามารถเหยียบบนดาวตรงนี้ได้ โอเคค่ะทุกคนก็คือเจ๋งมากเลยเนาะ สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปแค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวแมปต่อให้อีกนิดนึงเนาะตามมาตามมาบุ๊กมา นี่ทุกคนสวยมาก บุ๊กใส่ชุดนี้
ใส่ชุดนี้
บุ๊กบุ๊กใส่เลยใส่เลย
ใส่ชุดนี้เลยนะ
เบลยา ใส่ตามเจเจมันจะได้เป็นฝาเหมือนฝาแฝดกันอ่ะ
ไอ้ทุกคนบุ๊กตลกมากเลย ชุดนี้บุ๊กใส่ชุดนี้ ตลกตลกมากเอาชุดนี้เอาชุดนี้เอาชุดนี้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดแล้ว ชุดนี้ชุดนี้เอ๊ะ ทุกคนตลกมากเลยอ่ะน้องเราเป็นตุ๊ซี่ตุ๊ซี่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดก่อน อ่าชุดแมวน่ารัก
โหดูหน้าตัวเองไม่ได้อ่ะ
มันก็อยากเอาชุดล็อกดิ โอเคเดี๋ยวเราเอามาชุดนี้ดีกว่าเนาะ
ไหนไหนไหน
ชุดนี้เอาไม่ได้อะทุกคนช่างมันนะคะ อ่ะเราเอาชุดนี้นะคะทุกคน มาเบลไปเปลี่ยนชุดอ่ะโอเคได้แล้วไปจบคลิปกัน
เอาไปจบคลิปเหรอ
เออ มายืนมายืนหน้ากำแพง
เจเล่นอะไรก็ไม่รู้ อันนั้นอ่ะแล้วเจเจบอกว่าเจเจเก็บผมไม่ได้แล้วเราก็ถามคุณยาได้
เออ โอเคทุกคน สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปแค่นี้นะคะทุกคนก็บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะ
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะทุกคน
ติดตามเยอะๆ like and sub บ๊ายบายทุกคน